สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพร FIT 2 U
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครับเราได้คุยกันไปแล้วว่าอาการจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรมีปัจจัยอะไรหรือปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีปัญหาสุขภาพถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปกับโรคหัวใจตีบแต่ตอนนี้เรามีประสบการณ์นะจากท่านผู้ชมนะครับจากทางบ้านโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเดี๋ยวเราจะไปทักทายท่านผู้ชมสักนิดนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเบนจมาศค่ะ
คุณเบญจมาศนะครับคุณเบญจมาศครับอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ค่ะ อยู่นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะครับคุณเบญจมาศครับผมนั่งอยู่กับนี่ชมจากรายการ Fit to You ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมนั่งอยู่กับคุณหมอนาทีรื่นกลิ่นนะครับซึ่งเป็นคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะครับวันนี้คุณเบนโทรเข้ามาในรายการครับจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพมีอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ จะสอบถามนิดนึงค่ะพอดีว่า ทุกครั้งที่มีประจำเดือนนะคะ ก็จะปวด
ครับ
หัวปวดหัวมากเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วบางทีก็
ครับ
ปวดหัว
คือเป็นไข้ทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
อ๋อ
มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับเดี๋ยวนะครับ คุณเบนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อื32ค่ะ
32น้ำหนักครับ
น้ำหนัก60ค่ะ
60นะฮะคุณหมอครับผมกลั่นกรองให้เสร็จแล้วผมเหมือนพยาบาลนะต้องตรวจสอบเวลาไปโรงพยาบาลผมจะต้องวัด
ครับ สกรีนก่อน
สกรีนก่อนคัดกรองก่อนแล้วส่งข้อมูลไปให้หมออันนี้ผมทำถูกต้องนะขั้นตอนไหม
คราวนี้ ครับ คุณเบนครับคุณเบนมีอาการงี้ตั้งแต่สาวๆเลยหรือเปล่าครับ
โอเคเชิญนะ
ใช่เป็นตลอดเลยค่ะ
อ๋อทุกครั้งที่มีประจำเดือนเป็นประจำเดือนนี้จะมาประมาณกี่วันครับ
เออมาประมาณ3 วันบางทีก็5 วันนะคะ
แล้วปริมาณนะครับจะมามากวันแรกหรือว่าเท่ากันทุกวันนะครับ
ค่ะมากวันแรก
แล้วอาการ
วัน
เวียนศีรษะอย่างเดียวมีการปวดท้องไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่อะค่ะก็ปวดนิดหน่อยแต่ว่าปวดหัวเยอะกว่าค่ะปวดหัวแบบ
อืม ลุกนั่งนี่เวียนเลยใช่ไหมครับลุกนั่ง
ปวดหัวแบบต้องนอนเลย ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องค่อยๆลุกนะอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเลือดนะครับคือจะมา
จะไปตรวจไหม
ช่วงที่มีประจำเดือนร่างกายเราเสียเลือด
ครับ
มากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อยากให้ไปเช็คดูนะครับว่า เช็คดูตอนที่ช่วงที่เรายังไม่มีประจำเดือนนะครับไปตรวจเลือดนะครับขอหมอเขาตรวจว่าตรวจเลือดทั่วไปดูนะครับดูปริมาณ เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็ตัวความเข้มข้นนะครับคุณเบน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าทราบตัวนั้นแล้วก็เราก็มาเช็คดูว่ามันมีความผิดปกติตัวไหนแต่ถ้ามีอาการอย่างนี้ผมว่าน่าจะพบนะครับ
น่าจะพบใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ว่าน่าจะเป็นฮีโมโกลบินต่ำนะครับหรือว่าตัวเม็ดเลือดแดงต่ำกว่าปกติครับ
ครับ ครับคุณเบนครับคุณเบนฮะคุณเบนได้ออกกำลังกายบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็
นี่
ไม่ค่อยอะค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลัง
ไม่
ค่อยจะออก
กาย
แล้วน้ำหนักตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนัก60ฮะที่ผมโทษนะ
60 ด้วยนะครับคุณเบนเยอะอยู่นะครับ
ครับน้ำหนักเยอะนะฮะ
<laughs> รอบเอวก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะ
อันนี้ ครับส่วนสูงเท่าไหร่ฮะคุณเบนฮะ
157ค่ะ
151คุณหมอ
โอ้เกินไป 20
เมื่อกี้คัดกรองลืมถามส่วนสูงไปนี่ผิดหลักพยาบาลนั่นแหละนะ
ส่วนสูงไป <laughs>
151นะคุณหมอน้ำหนัก60 เยอะไหมฮะน้ำหนักเกินไปนิดนึง
ครับ เยอะครับก็
157ค่ะ
57 อ๋อ
57 อ๋อ
ค่ะ
ใกล้หุ่นนางแบบนั่นนี่นะ
ก็น่าจะให้เหลือสัก55ฮะทำได้ไหมฮะ
55 ไหวไหมฮะคุณเบนครับ
คือสรุปว่าหนูอ้วนเกินไปใช่ไหมคะหรือว่าไงอะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
มันเกี่ยวกันปะคะ
คือ ตัวซีดเนี่ยไม่เกี่ยวแต่ถ้าจะให้สุขภาพดีควรจะลงมาอีกสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ลองอีกสักหน่อย
ครับ
ค่ะ
นะครับสรุปครับคุณหมออย่างนี้ก็คือต้องไป
ได้ค่ะ
ต้องไปเช็คเลือดดูนะครับคุณเบน
ตรวจ เลือดก่อนว่าบางทีจะเสียเลือดมาก
ใช่แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ฮะทานอาหารที่บำรุ
ครับ ครับ
งตับบำรุงเลือดนะครับ
ฮะ
นะครับ
คุณเบนครับคุณเบนฮะขออนุญาตนะครับคุณเบนแต่งงานหรือยังครับ
อืม ค่ะ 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 ยังค่ะ
อ๋อยังไม่แต่งงานด้วยคุณหมอ
ยังไม่แต่งงานครับ
คือถ้าแต่งงานมันจะเกี่ยวกับโรคเลือดไหม
ก็ <laughs> อ้อมๆอาจารย์
อ้อมๆใช่ไหม
ครับ
เอาละครับคุณเบนนะเดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะเดี๋ยวหลังจากจบรายการให้คุณหมอโทรหาอีกทีครับคุณเบนนะเบอร์อะไรฮะ0
080
ครับผม
787
787
0623ค่ะ
ครับผมคุณเบนนะฮะเดี๋ยวผมกำลังออกอากาศอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณหมอจบรายการแล้วเดี๋ยวจะให้โทรหาอีกทีคุยกันหลังไมค์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ตามนี้นะครับไปเช็คเลือดดูก่อนตามที่คุณหมอได้บอกตรวจสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะอาจจะดูทางรายการอีกทีก็ได้เดี๋ยวผมจะสรุปตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุยกับคุณหมออีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเบนมากครับที่โทรเข้ามา ในรายการนะครับ Fit to You นะครับ อย่าลืม
ค่ะ
ครับ
ดูบ่อยๆนะฮะดูทุกวันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะ คุณเบนนะจังหวัดนนทบุรีครับแฟนคลับอันนี้
ครับ
นะก็เป็นแฟนคลับนะครับก็จะเป็นเรื่องของเลือด
น่าผมว่าน่าจะ
ฮะ
เลือดจางนะถ้ามีผลเลือดมาดูแต่ถ้าไปตรวจเลือดแล้ว ไม่จางเนี่ยก็น่าจะต้องไปเช็คอย่างอื่นเพิ่ม
ครับ
อาจจะเป็น
นี่ยังไม่แต่งงานด้วยครับคุณหมอ
อ๋อ
ถ้าแต่งงานผมว่าอาจจะ
สดใสกว่านี้
เลือดลมอาจจะเดินดีกว่านี้นะก็ต้องให้ไปเช็คดูก่อนเดี๋ยวยังไงโทรหาอีกทีหลังไมค์นะคุณหมอมาต่อกันเลยครับเรื่องของโรคหลอดเลือดตีบมาหัวใจ
ดีกว่านี้ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ ครับ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ นะครับปัจจัยครับคุณหมอครับเมื่อกี้บอกว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนี่ยก็คือตายแน่ๆไม่ทันแล้วนะ
ตายแน่ๆครับไม่ทันแน่
แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงครับคุณหมอของการโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ย
ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับก็คือปัจจัยแรกคืออายุที่มากนะครับเกิน 55นะครับแล้วก็เรื่องความดันโลหิตนะครับต้องไปเช็คดูนะครับอย่าให้สูงนะครับแล้วก็โรคประจำตัวที่มากับความอ้วนนะครับอย่างเช่น
ครับ อันนี้ต้องไปเช็คนะฮะ ครับ อ๋อ
เบาหวาน
เบาหวานนี่แน่นอนฮะถ้ามีปัญหาเพราะ
แน่นอนครับอาจารย์เบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับที่ผิดปกติด้วยอันตรายนะครับตัวนี้
ครับ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็ดัชนีมวลกายนะครับอย่างที่เราบอกไว้ว่าผู้หญิง
ฮะ
ไม่ควรจะเกิน80เซนนะครับเอวครับ
ครับ ครับ
ผู้ชาย90เซนอาจารย์
อ๋อถ้ามองเห็นยืนตรงแล้วมองเห็นเท้าตัวเอง
ตัวนี้สำคัญ หัวแม่เท้า
หัวไม่เท้า
ครับบางคนหัวแม่เท้ายาวนี่ก็สบายหน่อย
ผ่าน ถ้าไม่ผ่านมองไม่ผ่านก็แสดงว่าอ้วน
อ้วนแล้วครับ
ลดพุงลดเอวลดพุง
ใช่ลดอาหารด้วยนะครับออกกำลังกายนะครับ
ลดอาหารด้วย ครับ
และ
มีฮะ
สูบบุหรี่ครับอาจารย์สูบบุหรี่นี่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
นะครับอยู่ต้นๆเลยที่เสียชีวิตเพราะคนที่สูบบุหรี่
สูบบุหรี่
แล้วก็ดื้อครับไป
ครับ
โรงพยาบาลได้ยามาแล้วก็ยังแอบสูบบุหรี่นะครับ
ครับผม
ไม่เลิกครับ
ฮะ
แล้วก็ความเครียดอาจารย์ความเครียดนี่จะมาทุกโรคเลยนะครับ
อืม ครับ
ความเครียดนี่ก็จะทำให้ เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับ
อืม ใช่ตรงนี้
ปัจจัยสุดท้ายนะครับคือขาดการออกกำลังกายนะครับ
อืมอันนี้จำเป็นนะคุณหมอฮะเพราะให้หัวใจสูบฉีดเลือด
ใช่ ใช่แต่ไม่ใช่ว่าพอมาเป็นแล้วมา
เวลาออกกำลังกาย
หักโหมออกกำลังกายอาจารย์ไม่มีประโยชน์
ไม่ได้ มันก็จะทำให้หัวใจวายไป
อาจ จะทำให้วาย
ทั้งในร่มแล้วก็อะไรนะฮะในร่มแล้วก็กลางแจ้ง
กลางแจ้งกลางแจ้ง
ถ้าในร่มจะออกกำลังกายแบบนั้นถ้ากลัวหัวใจวายก็เราคุยกันหลายรอบนะฮะ
ครับ
อะไรนะดื่มน้ำส้ม
เพิ่ม
น้ำส้มกับอะไรนะน้ำมะนาวเลยนะ
น้ำมะนาวครับ
บอกเดี๋ยวพี่ขอกินน้ำส้มน้ำมะนาวมันไปช่วยอะไรนะโพแทสเซียมเนี่ยที่เราคุยกัน
ใช่ใช่ครับ
เกิดมีกิจกรรมทางเพศนะ
ครับ
เอาแบบชัวร์ๆไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
ครับ ครับ
เติมโพแทสเซียมเข้าไปก่อนเขาเรียกอะไรนะไปกล้ามเนื้ออะไรนะคุณหมอ
ครับ กล้ามเนื้อหัวใจเราได้บำรุงตัวนี้
อันนี้คือสูตรใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่ายิ่งคนสูงอายุยิ่งตัว K นะครับโพแทสเซียมมันจะต่ำนะครับ
โอ้ คือมันเป็นองค์ประกอบหลายอย่างนะคุณหมอนะ
ใช่คือโรคหัวใจตอนนี้คนก็
คือ
ตรวจกันเยอะครับอาจารย์
ครับ
ตรวจทั้งไขมันทั้งอะไรประกอบกันมาหมด
ทีนี้ แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงล่ะป้องกันไว้ก่อนกันไม่ดีกว่าแก้แย่และแก้ไม่ทันแก้ที่ต้นเหตุเลย หนีไม่พ้นนำเสนอวันนี้อีกแหละนะครับถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับเบต้าคูแคน
ครับ ครับครับ
เป็นไงครับคุณหมอกับโรคหัวใจหลอดเลือดนะ
ก็ นวัตกรรมเบต้ากลูแคนนะครับก็คือ
หลอดเลือดหัวใจตีบ
อย่าง ตะกี้นี้ที่เกิดมาสาเหตุทั้งนั้นเลยนะครับเบาหวานไขมัน
ครับ อืม
ก็เป็นสาเหตุของคนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเบต้ากลูแคนก็จะไปช่วย ลดตัว อินซูลินในกระแสเลือดนะครับทำให้ตับอ่อนทำงานปกติเบาหวานในกระแสเลือดเราก็จะ
อืม อืม
มีปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
อืม อืม
แล้วไปช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับช่วยบำรุงตับนะครับตัวเบต้ากลูแคน
ครับ อืม ครับพูดไปพูดมาเนี่ยแหมมันจะวิเศษอะไรนักหนากับเบต้าคูแคร์เนี่ย มันดูแลอะไรไปหมดทุกเรื่องเลยจะเก่งจะดีเกินไปมั้งคุณหมอ
มันไม่ได้ว่า
นี่ท่านผู้ชมนึกในใจถามอยู่เนี่ย
<laughs> มันไม่ได้ดูแลไม่ได้เก่งทุกเรื่องอาจารย์แต่
อ่า
โรคต่างๆนี่มันเกี่ยวพันกันไปหมดสมมุติว่าไขมันในเลือดปกติเบาหวาน
อืม ครับ
ปกติ
อืม
โรคอย่างอื่นมันก็ไม่มาอาจารย์ความดันก็ไม่มี
ครับ ครับ
โรคทางเพศก็ไม่มา
อ่า
นกเขาขันตลอด
ครับ
ผู้หญิงก็มีน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ
ที่อวัยวะเพศสมดุลนะครับ
ครับ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแต่ถ้าผู้หญิงเรานี่ก็จะบริเวณปากช่องคลอดจะแห้งนะครับ
ครับ
ส่วนของผู้ชายเราก็จะทำให้เตะปี๊บดัง
อืม
นะครับ
ท่านผู้ชมก็ดูแล้ว
มัน ไม่ได้ไปช่วยโดยตรงอาจารย์มัน
ท่านผู้ชมก็ดูเราหลายเทปแล้ว
องค์รวมมา
AR AR ก็เบต้าคูแคน
ครับ
เหมือนกับเพลงที่เขาร้องอะหมอ AR AR ก็โป๊ AR AR ก็ท่านผู้ชมก็นึกในใจ AR AR อะไรเนี่ยก็เบต้าคูแคน
ครับ
มันมายังไงมันมาจากไหนไอเบต้าคูแคนหมอตอบเลยนะไอ้เป็นนะ
ครับสารสกัดนี้นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโมเลกุลของ
มันมี ครับ
น้ำตาลนะครับประเภทของโพลีแซคคาไรด์ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลอื่นซึ่ง
ชาวโลกเขายอมรับไหมฮะคุณหมอฮะเบต้าคูแคนเนี่ยชาวโลก
สหรัฐอเมริกาเขาเอาไปใช้ในกองทัพอเมริกันนะครับในการต่อสู้กับพวก ต่างชาติเลยครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครับอาจารย์
ครับ
ญี่ปุ่นก็เอามาใช้อยู่ในเอเชีย
อะไรนะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.สมศักดิ์วรคามิน
ใช่ครับ
ยังเขียนเป็นบทความในหนังสือใช่ไหมคุณหมอ
ใช่เขียนเป็นหนังสือ
มาเสียดายครับ
ครับ
เวลาหมดลงไปหาอ่านดูนะ
หายากครับอาจารย์
เบต้าคูแคนรู้จักหายากแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับก็ search ใน
<laughs> ใช่ครับ
Google เอาแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วท่านผู้ชมครับโรคหลอดเลือดในโรคหลอดเลือดตีบนะฮะโรคหลอดเลือดในหัวใจตีบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนนะครับยังไงก็รักษาหัวใจให้แข็งแรงโดยเฉพาะดูแลระบบกล้ามเนื้อร่างกายของเราเนี่ยให้มีเขาเรียกองค์ประกอบความสมบูรณ์ที่พร้อมนะครับการรับประทานอาหารการออกกำลังกายแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับแต่ถ้าขี้เกียจรับประทานอาหารที่ต้องไปผลิตเองไปหาเองอะไรเองครับก็นี่แหละครับเบต้าคูแคนง่ายที่สุดฮะก็รับประทานไปเพื่อดูแลตัวเองครับนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญผู้ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับคุณหมอนาทีรื่นกินครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกับรายการ Fit to You ได้ใหม่ในวันถัดไปก่อนจากกันครับอย่าลืมนะท่านใดที่จะชมรายการ Fit to You นะครับเราออกอากาศวันละ5รอบสามารถชมได้นะครับตี 2 ตี 5 ครึ่งแล้วก็บ่าย2โมง1ทุ่มแล้วก็4ทุ่มครึ่งครับเราสามารถที่จะชมผ่านมือถือสมาร์ทโฟนได้นะครับโดยไปดาวน์โหลด Play Store ครับ PSI TV นะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของผู้สนับสนุนรายการครับไม่ว่าจะเป็นเบต้าพัท นะเบต้ากูแคนพลัสนะครับ B1 แล้วก็ตัวซินวี่แล้วก็สารสกัดอินทรีย์ 100% ครับนิวเคไดจำกัดวัชพืชได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็เรื่องของสบู่ดูแลผิว Fit to You ครับก่อนจากกันฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษาเบต้าคูแคนพลัสสิครับสวัสดีครับ